วิธีใช้ชุดตรวจหาแอนติเจนของเชื้อโควิด-19 ด้วยตนเอง แบบตรวจด้วยน้ำลาย อุปกรณ์ภายในกล่อง
ซองอลูมิเนียมบรรจุแถบตรวจเชื้อโควิดแบบแอนติเจน
ทางน้ำลาย ถ้วยเก็บตัวอย่างน้ำลาย ถุงขยะติดเชื้อ เอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์และวิธีการใช้งานอย่างง่าย ตรวจสอบวันหมดอายุที่ซองอุปกรณ์ ห้ามใช้ชุดตรวจที่หมดอายุแล้ว ขั้นตอนการเก็บตัวอย่าง ขั้นแรก ทำการล้างมือด้วยสบู่ และเช็ดทำความสะอาดให้แห้งก่อนการเก็บตัวอย่าง ควรงดรับประทานอาหารและเครื่องดื่ม งดสูบบุหรี่ และงดเคี้ยวหมากฝรั่งเป็นเวลาอย่างน้อย 30 นาทีก่อนทำการทดสอบ
ฉีกซองชุดบรรจุแถบตรวจตามรอยฉีก และดึงแถบตรวจออกมา ดูให้แน่ใจว่าแถบตรวจอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ให้ใช้แถบตรวจทันทีที่ฉีกซองแล้ว
บ้วนน้ำลายลงไปในถ้วยเก็บตัวอย่างน้ำลาย นำปลาย
แถบตรวจ
เชื้อโควิดด้านกระดาษซึมซับ จุ่มลงในถ้วยให้สัมผัสกับน้ำลาย ปล่อยให้น้ำลายซึมเข้าไปในกระดาษซึมซับอย่างช้าๆ เมื่อน้ำลายชุ่ม แถบสีม่วงจะค่อยๆเคลื่อนที่เข้าไปในช่องหน้าต่างที่แสดงผลทดสอบ จึงนำ
แถบตรวจ
เชื้อโควิดออกมา รอเป็นเวลา 10 นาที ก่อนอ่านผลตรวจ ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือเจลล้างมือ หลังทำการทดสอบเสร็จสิ้น วิธีการแปลผลการตรวจ
ผลบวก ตรวจพบแอนติเจนของเชื้อก่อโรค covid-19
หากผลขึ้นทั้งสองแถบคือ แถบ T และ C แปลว่าผลตรวจเป็นบวก โดยผลจะถือว่าเป็นบวก หากมีแถบขึ้นทั้งสองเส้น แม้ว่าจะเป็นสีจางๆ ถือว่าผลเป็นบวก ท่านมีโอกาสสูงที่จะติดเชื้อโควิด-19 โปรดติดต่อแพทย์หรือหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ของท่าน เพื่อปฏิบัติตามแนวทางของรัฐบาลเกี่ยวกับการกักตัว แพทย์ของท่านอาจให้ท่านได้รับการทดสอบ RT-PCR เพื่อยืนยันผลอีกครั้ง
ผลลบ ตรวจไม่พบแอนติเจนของเชื้อก่อโรค covid-19
หากมีแถบ C ขึ้น ไม่ว่าจะจางแค่ไหน และแถบ T ไม่ขึ้น การทดสอบถือว่าผลเป็นลบ คุณไม่น่าจะมีการติดเชื้อโควิด-19 อย่างไรก็ตาม แม้ว่าผลจะเป็นลบ คุณยังต้องปฏิบัติตามมาตรการการรักษาสุขภาพและความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง หากคาดว่าคุณได้รับเชื้อหรือมีความเสี่ยง ให้รีบติดต่อทีมแพทย์ทันที ทั้งนี้ คุณอาจจะต้องทำการตรวจซ้ำอีกครั้ง หลังจากผ่านไปแล้ว 1-2 วัน เพราะการตรวจหาเชื้อโควิด-19 นั้น ยังไม่อาจครอบคลุมได้ในทุกระยะของการรับเชื้อ ไม่สามารถแปลผลได้ หากไม่ปรากฏแถบสีบริเวณตัวอักษร C แปลว่าผลตรวจนี้ใช้ไม่ได้ การทดสอบไม่ถูกต้อง ต้องทำการทดสอบใหม่อีกครั้ง ขั้นตอนการทิ้งชุดตรวจที่ใช้แล้ว การทำลายของเสียหรือสารอันตรายที่เกิดจากการทดสอบ ทำได้โดยการเติมน้ำยาล้างจาน หรือผงซักฟอก ลงบนแถบตรวจเชื้อโควิด และทิ้งลงในถุงขยะติดเชื้อ จากนั้นมัดปากถุงให้มิดชิด พร้อมทั้งเขียนหน้าถุงว่า ชุดตรวจ covid-19 และทิ้งรวมกับขยะอื่น นอกจากนี้ หากมีถังขยะสีแดงใกล้กับจุดที่ท่านใช้ชุดตรวจ ควรทิ้งลงในถังขยะสีแดง หากคาดว่าคุณได้รับเชื้อหรือมีความเสี่ยง ให้รีบติดต่อทีมแพทย์ทันที
ด้วยความปรารถนาดีจาก Health Impact